อ้าวทีนี้นะคะมาเที่ยวงานเงาะที่สุราษฎร์ธานีเมื่อที่บอกว่าตั้งแต่คืนนี้เขามีพิธีเปิดนะเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วค่ะงานเทศกาลเงาะโรงเรียนนาซาน จี ไอ ครั้งที่สามสิบสองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แรกคืนนี้แหละค่ะสองทุ่มนะที่เวทีกลางบริเวณริมคลองชะว่างอำเภอนาซานจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีการจัดพิธีเปิดงานเทศกาลเงาะโรงเรียนนาซาน
ครับ
จี ไอ ครั้งที่สามสิบสองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายสุคนนูภักดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปร่วมพิธีเปิดงานและก็มีนายอุทัยเถือกสุบรรณนายอำเภอบ้านนาซานนายชโนวิทย์ตู้บันเทิงนายกเทศบาลเมืองนาซานมีผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นประชาชนก็ให้การต้อนรับกันอย่างเนืองแน่นเมื่อที่เห็นนี่แหละค่ะ
ครับผู้ว่าแกบอกว่างานหอโรงเรียนนาซานจีไอเนี่ยเป็นเทศกาลที่จัดทุกปีจนกลายเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของอำเภอบ้านนาซานแล้วก็เพื่อส่งเสริมนะครับหน้าทางการท่องเที่ยวยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเพื่อทำให้เศรษฐกิจภาคใต้ด้านการเกษตรทำให้เกษตรกรคนปลูกเงาะโรงเรียนนาซานเนี่ยและก็ผลไม้ประเภทอื่นได้พัฒนาผลผลิตให้มีคุณภาพเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปขอบคุณทุกภาคส่วนที่รวมใจกันสนับสนุนประชาสัมพันธ์อย่างดียิ่งจนทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติมาเที่ยวชมงานกันและก็สถานที่ท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นทุกปีจากนั้นก็ได้ชมการแสดงบนเวทีนะครับตลอดจนการมอบเงินรางวัลให้กับผู้ได้รับรางวัลการประกวดจัดกระเช้าผลไม้การประกวดสวนผลไม้และการการประกวดรถปรึกษาชาติอันนี้สำคัญนะช่วยช่วยจัดกันได้แต่ว่านะครับ
ค่ะ
และมีการประกวด เช่นว่ามีหญิงใหญ่นะครับในช่วงค่ำวันเดียวกันมีการประกวดรถปรึกษาชาติใช่ไหม
อืม
ก่อนพิธีเปิดนะครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมเทศกาลเงาะโรงเรียนนาซานครั้งที่สามสิบสองประจำปีนี้ค่ะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่สี่จนถึงสิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดที่บริเวณริมคลองชะว่างอำเภอบ้านนาซานค่ะภายในงานมีการค่ายข้องนะออกร้านค่ายสินค้ามีจุดเช็คอินแซงซี่ซ้วยไฟนะไล่จุดกันเลยนะไปเช็คอินกันได้และการมีนิทรรศการกิจกรรมมากมายที่จะเกิดขึ้นค่ะเช่นว่ามีกิจกรรมปีนผ้ากิจกรรมประกวดโคนเนื้องานคาวบอยไนท์กิจกรรมถั่วส่วนผลไม้การแข่งกินงอและก็การประกวดธิดางอโรงเรียนนาซานนั่นเองค่ะ
อืม ครับ อืม อืม นะครับเรามีภาพกิจกรรมตอนแห่ขบวนเมื่อวันเย็นในเล่ไหม นี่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 มาแล้วไอ้เล่ใช่ไหมต้องบอกว่าเป็นภาพขบวนที่แต่ละปีในประดับประดาเนี่ยเขาบอกว่าในขบวนในรถบุปผาช้าเนี่ยน้องยิ่งออมจะต้องมีเงาะหนาท่านประกอบอยู่ด้วยนะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็จะมีทีด้าหนึ่งคนใช่ไหมที่หนังอยู่นะครับแล้วก็แต่
อื ม
แต่ละชุมชนเนี่ยคือชุมชนก็หนาท่านก็มีหลายชุมชนนะ
ค่ะ
ชุมชนต่างๆนี่ก็จะรวมตัวกันในตั้งรถขบวนเนี่ยปีนี้สามสิบว่าขบวนนะคือสามสิบว่าคันนะครับที่มากันพันเนี้ยโอ้โหเกือบเท่าอ่านจากพระเลยอ่านจากพระร้อยว่าลำใช่ไหมสวยๆนะครับสวยๆอ่ามีขบวนกลองยาวเรียบร้อยแล้วก็มีเนี่ยที่คาดไม่ได้คือต้องมีเงาะหนาสั้น
ค่ะ สวยสวย สวยทุกขั้นอ่ามีนางโชว์นางรำมาได้เรียบร้อย อืมค่ะ ค่ะ
อยู่ด้วยในขบวนนะครับปีนี้เนี่ยท่านนายกชโนวิทย์ตู้บันเทิงเกบอกว่าเงาะออกหน่อย
อืม
นะครับออกมาไม่กี่ส่วนละเช่นส่วนลุงนึ่งเนี่ยตัวเด่นอยู่นะของน้องก้อยเขานะครับกับก็ยังมีผลไม้ใน
อืม ค่ะ
ผู้หนออยู่ในช่วงนี้นะครับส่วนลุงนึงไปเที่ยวกันได้นะ
ค่ะ
และก็เงาะที่ออกมาเนี่ยปีนี้เขาบอกออกทั้งปีเพราะติดแรงพอช่วงที่ออกมาปั๊บดอกหลวงถึงกระดอกออกมาไม่หลาวเพราะเนี่ยจะมีเงาะกินจนถึงปลายปีเลยทีเดียว
อืม ค่ะ นี่นะต้องไปกิจกรรมทัวร์ส่วนผลไม้เนี่ยคุ้มนะ
อืม วันก่อนสาวจ้อยไปกินไหม
ขาดทุนละส่วนนั้น
<laughs>